สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ แนนจะพา ไปเดินดูรอบๆแถวนี้นะคะ พอดีว่าแนนพาป๊าป๊ามา ขอแคตตาล็อกรถนะคะ จะซื้อรถราคาถูกๆนี่แหละนะคะ <laughs> ที่เราสามารถจ่ายได้นี่แหละนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แถวๆนี้นะคะ ชื่อว่า จะเป็นคุณลุงเนาะกำลัง คนญี่ปุ่นนะคะ ส่วนมากถ้าเจอกันระหว่างทางอย่างนี้เราก็จะสามารถทักทายได้นะคะ เขาไม่ได้หยิ่งนะคะ เขาจะไม่แบบว่ามาทักทำไมเนี่ยไม่ได้แบบรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่า ทักทายเราตาม อย่างเราพูดคอนนิจิวะเขาก็จะคอนนิจิวะกับเรานะคะ อันนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยก็กลัวๆเนาะทำไมแถวนี้ทำไมทำอะไรอย่างนี้แบบคนเดินมาหรือว่ารถอะไรคืออันตรายหรือเปล่าเงี้ย ก็คือแนนก็ อันนี้คือเขาก็เอาไว้ทิ้งหิมะนะคะ ทิ้งหิมะอย่างนี้เนาะ รถประจำตำแหน่ง ที่บ้านต้องมี แถวนี้ โน่นข้างในบ้านนั่นก็มีสีแดง มันก็ไม่เคยมาเดินซอยแถวนี้หรอกนะคะ แต่พอดีว่าป๊าป๊าเขาจะมา ขอแคตตาล็อกรถนะคะ ก็ หิมะอันนี้ก็สูง ก็เกือบ อันนี้ก็น่าจะถึงไหล่เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ บางทีมองด้วยตาอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยสูงมาก เนาะแต่ว่าก็ สูงนะคะ นั่นจะออกไปตรงโน้นอ่ะนั่นออกไปไม่ได้มันไม่มีซอย มีแต่เป็นซอยบ้านคนอื่น บ้านคนหมดเลยเนาะ เอาจริงๆนะนันอยู่ญี่ปุ่นนันก็ชอบนันว่ามันมีความน่ารักแบบ เขามีความน่ารักอะ โน่นไงมีทางผ่านออกไป อ๋อ ตรงนี้นะคะเป็นหอพักพอดีเนาะ นันจะเดินออกไปดูนะคะ ว่าสามารถถ่ายได้ไหมนันอยากมาดูให้ดูนะคะว่า เขาดูดหิมะกันเนี่ยอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีรถขนไป แบบนี้ นี่ คันนี้ก็จะรอไถหิมะไปให้ คันข้างหน้าดูดขึ้นไปใส่รถ อะไรอะรถพ่วงใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นรถดูด รถข้างนอกก็จะติดนะคะ ตอนนี้ แล้วก็โน่นนะคะ ข้างหลังก็ จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาสวยเลย ฉันชอบญี่ปุ่นทุกๆที่นะคะ เพราะ ตอนแรกที่มาอยู่ก็คือเหงามากแหละ แต่ว่า พออยู่ไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันอบอุ่น อบอุ่นมากกว่าความเหงานะคะ ก็ หลายๆอย่างเนาะที่เราชอบมันแบบมันเรียบง่าย ยิ่งอยู่บ้านนอกยิ่งเรียบง่าย ยิ่งไม่ต้อง เหมือนไม่ต้องแข่งกับชีวิตใครเลย นี่นะคะแนนก็ไปเจอ โทฟุโซเมนนะคะ ก็คือเขาเอาเต้าหู้มาทำขนมจีนนะคะแนนจะลองกินดูนะคะ เพราะว่าแนนก็เป็นคุณแม่ที่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงตลอดเลยนะคะ ก็รีบพาลูกออกมาเรียนพิเศษนะคะ พ่อกับลูกกินแล้วเรียบร้อยนะคะแนนยังไม่กินแนนก็จะมาลองชิมอันนี้ดูนะคะ ก็จะมี เป็น ซอสนะคะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าทาเระให้ด้วยนะคะ แล้วแนนก็จะแกะแล้วก็ลองกินดูนะคะ เมื่อกี้แนนก็เทน้ำที่อยู่ในเต้าหู้ออกแล้วนะคะ ที่อยู่ในเต้าหู้ขนมจีนนะคะ แนนก็จะ ราดน้ำนี่ลงไป ค่ะ คือ แคลอรี่น้อยนะคะสำหรับใครที่ อยากกินขนมจีนแต่ว่ากำลังลดหุ่นนะคะ ก็เอานี้ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก 7-Eleven นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นเต้าหู้นิดหน่อยแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ คือไม่ใช่ไม่อร่อยนะ ก็คือโอเคเลยนะคะ ภูเขาไฟฟูจินะคะ สร้างด้วยหิมะ เป็นภูเขาเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปเรียนก่อนนะครับ ก็มาแต่เนี้ย
はい。
มาเรียนเปียโนนะคะ ยังไม่เข้าไปอีก ยังจะเล่น
レフトは？夢中で通り過ぎてったけど、ここでは止まらないんだね。
เรากำลังจะไปดูงาน
階段見て。階段。あれ、あいつ。ママ、どっち行く？
まっすぐ行く。
何、どっちが終わりなんじゃない？全然人いるな。終わりがなかったようだね。
ฝั่งนั้นก็จะเป็นงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ บรรยากาศดีมาก คือนันอยู่ที่นี่นันก็รู้สึกว่าแบบสวยมาก เหมือนแบบในความฝันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสถานีนะคะ เป็นสถานีไม่ใหญ่นะคะที่นี่ อันนี้เป็นร้านราเมงนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เข้าไปกินร้านนี้ดีไหมเนี่ยวันนี้ ชอบญี่ปุ่นจริงๆ อยู่ญี่ปุ่นก็หลงญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องว่าคนที่อยู่ไทยหลงญี่ปุ่นนะ แนนอยู่นี่แนนก็หลงค่ะ สวยมากนะคะ ตรงนี้เรียกว่าทากาฮาตะเอกินะคะ หรือว่าเป็นสถานีทากาฮาตะนะคะ เป็นสถานีรถไฟนะคะ ก็เมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ทำไวน์นะคะ ก็คือมีสวนองุ่นเยอะมาก แล้วก็มีไวน์เป็นของขึ้นชื่อที่นี่นะคะ ในงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอันแรกก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกโบตั๋นนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ สีต่างๆ เยอะแยะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มข้างในนะคะ ตอนนี้ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ก็คงจะเป็นแบบว่า คือเป็นอะไรที่มีความสุข เพราะว่าที่นี่มีแต่สีขาว มีแต่หิมะใช่ไหมคะ พอทุกคนเห็นดอกไม้ก็จะแบบสดชื่นมาก คือดูมีความสุขมากเลยนะคะ ก็เลยมีเทศกาลอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอาจริงๆคือเรามาดูแล้วเราก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นดอกไม้อะไรกันอย่างนี้นะคะ ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ก็จะมีคุณลุงคุณป้านะคะ มาถ่ายรูปเนาะ คนญี่ปุ่นจะเป็น เขาจะถ่ายรูปกันเยอะนะคะ เหมือนแบบเวลาไปไหนก็จะมีคุณลุงคุณป้าที่แบบถือกล้องถ่ายรูปไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่สว่างที่สุดนะคะ อาเกี่ยวกำลังโทรหาแม่นะคะตอนนี้ หาแม่ไม่เจอ โบตันนะคะ โบตันนะคะ
え、こっちもあるよ、こっち。
มีหลากหลายสายพันธุ์จริงๆนะคะ มีเยอะ
ね、見て。白い花。
ข้างนอกเขาก็จะเอาเหมือนเอาฟิล์มเอาอะไรมาปิดไว้ข้างหน้านะคะ
川の全部。
เพราะว่าถ้าหนาวแล้วก็
こっちもこっち。
เดี๋ยวดอกเขาจะแบบช้ำนะคะ แล้วก็คลุมด้วยฟางนะคะ
ママ。
ข้างในก็จะคลุมด้วยฟางอีกชั้นหนึ่งนะคะ น่าจะทำให้อุ่นขึ้นนะคะ คือดูอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจจริงๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะอันนี้ มีคนมาแกล้งแม่วิ่งตัดหน้ากล้องไปมา
ビデオ撮ろうと思ってんの。
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซากุระนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในดงดอกซากุระนะคะ สวยมากสดชื่นมาก ไม่ใช่เป็นต้นนะคะ อันนี้คือเขาตัดกิ่งซากุระมานะคะ แล้วก็มาแช่น้ำนะคะ พอมาแช่น้ำเขาก็จะบานนะคะ แล้วก็ปรับในความอุ่นภายในห้องให้อุ่น เขาก็จะบานนะคะ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าดอกฮานาโนฮานะนะคะ
ラーメンともつで。はい、以上で。
ラー
はい、お待ちください。
ラーモツ。今回は見逃してない。別のに来た。多分パパ来たよ。
มีของอาเกียวเป็นเทนซารุโซบะนะคะ
ママ、天ざるうどん。
ของแนนเป็นอุด้งของอาเกียวเป็นโซบะนะคะ สำหรับใครที่กำลัง
いただきます。
diet ก็ไม่ต้องคิดถึง diet แล้วนะเพราะ
あ、これって、あ、こ
มีเทมปุระด้วยแต่ว่าอันนี้โซบะจะมีแคลอรี่น้อยนะคะ
れってん
เพราะว่าทำมาจาก
え、ここにかけんの？
เมล็ด ของต้นโซบะนะคะ ございました。